มีหลายคนมีปัญหาและสงสัยว่า list menu เนี่ยทำยังไงนะคะโค้ชจะมาพูดถึงวิธีการสร้าง list menu โดยการนะคะให้คุณไปโหลดนะคะในส่วนของ Line Official Account LINE OA นะคะในแอปนะคะ ทีนี้เมื่อคุณเปิดเข้ามาแล้วคุณจะเห็นหน้าตานะคะ หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของการ control นะคะ ก็จะมีนะคะในส่วนของ Broadcast ข้อความนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของข้อความทักทายที่เราสามารถตั้งได้นะคะ ข้อความเนี่ยค่ะทักทายเราสามารถไปพิมพ์นะคะแล้วไปเพิ่มได้และใส่รูปได้นะคะ ในส่วนของรูปตรงนี้ค่ะ rich message เนี่ยในส่วนของ rich message ยังไม่สามารถนะคะทำในมือถือได้นะคะ ต้องนำรูปไปทำบนคอมพิวเตอร์นะคะ หรือ ถ้าคุณอยากเอารูปไปวางเฉยๆ รูปมันก็จะเล็กลงนะคะ มันจะมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด แต่ถ้าเราทำเป็น rich message อะค่ะ รูปจะเต็มหน้าจอมือถือเราเลย ทีนี้มันจะสวยแล้วมันจะชัด นี่คือความแตกต่างนะคะ นี่คือดูตัวอย่างได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีข้อความต้อนรับนะคะ แล้วก็มีในส่วนของรูปภาพเห็นไหมคะ มันจะเต็มหน้าจอประมาณนี้เลย โอเคนะคะ คิดภาพออกนะคะ นี่คือข้อความต้อนรับนะคะ ที่คุณสามารถตั้งผ่านมือถือได้นะคะ และข้อความตอบกลับอัตโนมัติ ในส่วนนี้ค่ะ คือ คุณต้องเข้าใจโครงสร้างก่อน คุณต้องเรียบเรียงโครงสร้างให้เป็นก่อนว่าคุณจะทำในส่วนไหนเมนูเนี่ยค่ะ ลิงก์ อะไร ข้อความตรงนั้นจะพูดถึงเรื่องอะไร ถึงจะทำข้อความตอบกลับอัตโนมัติได้ ซึ่งเราสามารถตั้งให้เป็นแทนคนหนึ่งคนได้ โดยการสร้างระบบพวกนี้ขึ้นมา มีข้อดีตรงนี้นะคะ คุณต้องไปหาความรู้ในส่วนถ้าโค้ชอธิบายนะคะ ก็คือคุณต้องคิดโครงสร้างของธุรกิจของคุณให้ได้ก่อน คุณถึงจะสามารถเชื่อมโยงนะคะ ข้อความเพื่อที่จะให้มันลิงก์ออกมาได้ โอเคนะคะ แล้วต่อไปนะคะ ข้อความตอบกลับ AI ก็คือข้อความตอบกลับอัตโนมัติที่เราตั้งไว้นั่นเองนะคะ ส่วนต่อไปในส่วนของคูปองนะคะ คูปองก็คืออย่างที่โค้ชพูดก่อนคลิปหน้านี้ก็คือเป็น คูปองที่เราต้องการแจกให้กับเขาเพื่อดึงดูดเขาให้มาซื้อสินค้า หรือมาซื้อมาดูบริการเข้ามานะใช้บริการที่ร้านของเราก็ได้นะคะ ต่อไปบัตรสะสมแต้มนี่ก็คือเป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเขามาสมมุติมาดื่มกาแฟที่ร้านครบ10 ครั้งแถม1ครั้ง อันนี้คือเราเห็นอยู่แล้วเป็นเบสิกใช่ไหมคะ คุณก็สามารถทำได้โดยการจัดการในระบบพวกนี้ค่ะ ใช้ผ่าน QR code และมันจะมีแอปรองรับว่า เขามีบัตรสะสมแต้ม ก็จะเป็นแอปในส่วนของตรงนี้นะคะ บัตรสะสมแต้มนะคะของ LINE นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค หน้าตาประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นปุ่ม เพิ่มเพื่อนนะคะ ปุ่มเพิ่มเพื่อนนะคะ คลิกเข้าไป เนี่ยค่ะ เราก็สามารถแชร์ไปในส่วนของ LINE หรือ ลิงก์นะคะ คัดลอกลิงก์ไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ และในส่วนของโปรไฟล์ โปรไฟล์ก็คือหน้าที่เขาจะมารู้จักเราเนี่ยแหละ เราจะตั้งแบบไหนนะคะ ไปดู ก็เนี่ยค่ะ ก็จะมีในส่วนที่เราตั้งด้านหลังนะคะ เราสามารถทำได้นะคะ ดูตัวอย่างได้นะคะ เดี๋ยวดูให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือนี่ในส่วนของโปรไฟล์ที่โค้ชตั้งไว้ แต่หลายๆคนแล้วแต่ธุรกิจนะคะ ที่คุณสามารถ ทำขึ้นมาได้นะคะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของ Rich Menu ก่อนหน้านี้เขาจะทำผ่านมือถือไม่ได้นะคะ LINE ได้พัฒนานะคะ ฟังก์ชันนี้ให้ขึ้นมาสามารถอัพในมือถือได้นะคะ เมื่อคุณเข้ามาใน list ของเมนูเนี่ยค่ะ คุณก็สามารถสร้างได้เลยนะคะ เลือก template นะคะ อัปโหลดรูปภาพขึ้นมา แต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะ คุณต้องคิดโครงสร้างการทำ rich menu ออกมาก่อน ออกแบบออกมาก่อน แล้วคุณถึงค่อยนำรูปมาวาง แต่ถ้าคุณไม่อะไรมากแค่รูปใบเดียวคลิกไปทางไหนที่คุณต้องการ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะมันจบ เหมือนสมมติว่าคุณเลือก template เนี่ยหน้ายาวๆแบบนี้ค่ะ แล้ว คุณให้เขาคลิกลิงก์ไปผ่านไปติดต่อคุณหรือไปเห็นคุณใน Facebook แค่เอาลิงก์แปะใช่ไหมคะ มันก็ง่ายละ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่ถ้าคุณต้องการให้มันมีเมนูมากกว่านั้นนะคะ คุณก็ต้องคิดโครงสร้างที่มันตอบโจทย์ธุรกิจคุณกับกลุ่มลูกค้าของคุณด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนกับโค้ชนารีนะคะ ในส่วนของการสร้างโครงสร้างของ Rich Menu และการทำโครงสร้างของ LINE OA สำหรับธุรกิจของคุณเลย เพื่อที่จะช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นโดยการ control ผ่านมือถือนั่นเองค่ะ เริ่มต้นออนไลน์ เริ่มกับโค้ชนารีจะไม่เสียใจค่ะ ทีนี้มากันต่อนะคะ ในส่วนของ รายละเอียดโดยรวมนะคะ ก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะคะของ LINE OA LINE Official Account ซึ่งมันมีประโยชน์กับธุรกิจของเรามาก โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจจากสิ่งเล็กๆที่ตัวเองมี แล้วสามารถ control ให้เหมือนธุรกิจใหญ่ๆที่เขาทำกันนะคะ ถ้าคุณเริ่มต้นจากศูนย์หรืองบน้อยนะคะ ต้องบอกว่า0 บาทคงเป็นไปไม่ได้ จากงบน้อยๆเลยนะคะ แล้วคุณต้องการให้ธุรกิจของคุณโตนะคะโค้ชนารีบอกได้เลยว่าเคล็ดลับเหล่านี้นะคะ โค้ชทำด้วยตัวของโค้ชเองและศึกษานะคะ ไม่ได้ว่าไปเรียนมาแล้วมาสอนนะคะ คือปฏิบัติด้วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่าง และจนรู้ว่า การที่เราจะทำให้ธุรกิจเราโตเคล็ดลับบางอย่างมันเริ่มต้นจากที่ตัวเราต้องมีความรู้เป็นส่วนหนึ่งและเราลงมือทำถ้าเราลงมือทำเราจะเห็นปัญหาเมื่อเราเห็นปัญหาเราจะรู้ว่าเราจะต้องแก้ไขยังไงและเราจะโตได้ยังไงนะคะ ฝากไว้ให้คิดนะคะกับโค้ชนารีค่ะ